แจ้งมาเป็นเหมือนเด็กป่วยเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอตรวจไปตรวจมาประวัติพ่อแม่เล่าแปลกๆดูแบบเฮ้ยทำไมเล่าสองสามรอบเล่าไม่ตรงกันเลยวะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็แบบเด็กก็ดูแบบช้ำๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาผ่าดูก็อ่ะ น่าจะโดนแบบพ่อแม่ทำร้ายใช่
ทำร้าย
หรือว่า
อืม
พวกที่เหมือนเป็นแบบก็ส่วนใหญ่จะมาด้วยไม่ทราบเหตุนั่นแหละเนาะมันเป็นแบบเหมือนเป็นถังใบใหญ่ค่ะ ผ่าไปผ่ามาอุ้ยเจอยาเสพติด เหมือนเสียชีวิตจากยาเสพติดสืบไปสืบมาเอาไปเล่นยาที่ไหนไปที่ผับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนำไปสู่การแบบ
อา
จัดการเคลียร์ผับอะไรเงี้ยก็มี
อืมๆๆการทำแบบนี้มันทำให้เราเชื่อใจคนน้อยลงไหม
คือคิดว่า มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในสังคมอยู่แล้ว
อืม
เราแค่รับรู้มัน
อืม
การที่เรารับรู้มันไม่ได้ทำให้สังคมมันเปลี่ยนแปลงไป หรือมันก็ทำให้เราระวังตัวมากขึ้น
อืม
ได้รู้มากขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะไปเห็นทุกคนแล้วแบบใหญ่นี่ฆาตกรได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
อืม อืม
ก็คือเหมือนเรารับรู้รับทราบ
อืม
มากกว่า
ครับ